ใครยังไม่ถึงยังไม่ถึง
น้อง
เอาละเอาละนี่แชมเปี้ยนคนใหม่ครับแชมเปี้ยนคนใหม่
เมื่อกี้เห็นน่าจะกดดันพอตัวเลยจังหวะที่เราเริ่มไล่ต่อยหมัด
กดดันครับ
เล่าให้ฟังหน่อยไฟนี้มันยากมันง่ายยังไงน้อง
ของเขาก็เขาก็แข็งแกร่งครับผม เราต้องใช้ความแข็งแกร่งเยอะกว่าเขาอีกเข้าไปสู้กับเขาครับผม
เพราะมองแล้วฝีมือนี่เขาจัดจ้านเหลือเกิน
จัดจ้านแน่นอนครับผมเราต้องเดินให้ถึงตัวครับ ของไปหน้าไปครับหมัดนี่แหละครับ
โอ้ถือว่าแฟนมวยชื่นชมเรามากจิตใจเรา สู้มากนะครับรู้ว่าอยู่วงนอกนี่ติดอยู่วงนอกชิงจังหวะคงไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแน่
ตัดสินใจเปิดเกมเดินเร็วเลย
ใช่ครับถ้าไม่สู้ก็ไม่มีทางชนะครับผมต้องสู้อย่างเดียวครับ
งั้นแสดงว่าไฟนี้ไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายไม่ใช่เรื่องฝีมือท่านอยู่ที่การวางเกมวางแผนด้วย
ใช่ครับ
ทีมงานเตรียมมาอย่างนั้นเลยไหมครับ
อย่างนี้เลยครับหมัดต้องเน้นหมัดครับไปยืนคุยกับเขาไปเข่ากับเขาน่าจะลำบากครับต้องมีหมัดเสริมเข้าไปครับบวกลูกหนักๆครับ
อันนี้คำถามจากทางบ้านครับเยอะมากเลยเพชรสุขุมวิทอยากจะแก้มือใครไหมหรือว่าคิดว่าจะเจอใครดี
ไม่อยากแก้มือครับแต่ว่าอยาก
อยากอัพขึ้นไปอีก
เขาให้เจอกับฉลามแน่นอนครับช่องเจ็ด
นี่ไงมีคนประกบให้เยอะเลยในนี้
อันนี้พี่จะบอกให้เมื่อกี้ทีมงานคุยกันแล้ว ฉลามต่อประมาณ 1.5 เราโอเคไหม
นักเสม
นะเสมประกบให้
ได้ครับผม
ฉลามต่อให้
เพราะว่าถ้าไม่ต่อเดี๋ยวราคามันอาจจะไม่สนุก
ได้ครับต่อให้ก็ได้
เพราะพี่เชื่อว่าเราไม่ต่อเราก็เอาดูจากสายตาแล้วชั่วโมงนี้งัดหมด
เอาใช่ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ต่อเดี๋ยวราคามันจะไม่สนุก
เดี๋ยวมันอาจจะแบบเข้าใจครับผม
เป็นเรื่องของเรทราคาไป
ใช่ครับผม
เป้าหมายคือขอขยับเขาเรียกว่าอะไร
เจอฉลามครับ
จะขยับจะเลื่อนชั้นขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
บุกขึ้นไปน้อง
ต้องเจอแล้วครับผม
โอเค ฝาก FC แฟนคลับติดตามเชียร์เราหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับทำเต็มที่ทุกไฟแน่นอนครับผม
ไป
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับโอ้โหขอเสียง ขอคนละไลค์ครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับ
กันนะครับ
เป็นไงบ้างน้องชาย
ครับ
ไปโดนลูกไหน
โดนฮุกท้อง
เขามาฮุกท้องก่อนนะจริงๆจังหวะนั้นเรากะว่าจะคุมอยู่เลยไหม
ครับ
โอ้โหก็ถือว่าพลาดโดนแล้วก็น้องเขาก็ขยันด้วย นะครับ รูปเกมก่อนหน้านั้นเป็นไงบ้างครับจังหวะออกอาวุธชิงคิดว่ากินหมดแล้วไหม
ก็คิดว่า ดีกว่าครับ
คิดว่าดีกว่าแต่ก็ไปปลายยังไม่รู้เพราะมันก็ยังไม่ได้มากยกกันเนาะ
ครับ
นะครับเพอน้องเขามาเร่งเลยแสดงว่าที่เป็นการที่การวางเกมวางแผนด้วย นะครับเสียดายไหมแชมป์เลยนะ น้ำหนักเป็นยังไงบ้างครับ
พอดีนะ
น้ำหนักนี้โอเคแล้วเนาะมีโอกาสจะแก้มือไหม
อยากแก้
เร็วไปเนาะ
ขอชิงรุ่นนี้แหละ
กลับมาเดี๋ยวแชมป์ก็อยู่กี่เดือนพี่ตุ้ม
ฮะ
แชมป์ก็อยู่กี่เดือน
ก็4-3 เดือน
เดี๋ยวเราต่อยอีกไฟหนึ่งไฟหน้ากลับมาชิงใหม่ไปเลย
ครับ
โอ้โหนี่บอกไปเลยนี่เพจมวยไทยเกียรติเพชรอยู่นี่
ครับ
เอาฝาก FC แฟนคลับหน่อยน้องชาย
ครับขอโทษต้องขอโทษครับวันนี้ครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
ไฟหน้าเอาใหม่เนาะ
ครับ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้ยินดีกับคนชนะครับ
กำลังใจคนแพ้นะครับ
ยกที่3ครับของมวยคู่เอก ของศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับวันอาทิตย์ครับอาทิตย์ที่13เดือนมีนาคม 2565 เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท ชิงแชมป์ว่างครับซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ ของเวทีมวยราชดำเนิน ฝ่ายแดงเป็นเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ยอดวิทยาเลขาหมาน้อย เลทตอนนี้นะครับน้ำเงินต่อ 4-1 ครับมวยชิงแชมป์นะครับราคาไป 4-1 แล้วครับ ถ้าถามว่าเลทเปิดมาเท่าไหร่นะครับเลทเปิดมาก็ยอดวิทยาต่อ 5-3 ครับ นี่ครับเพชรสุขุมวิทมีจังหวะสับศอกครับยอดวิทยางัดศอกซ้ายขึ้นเหมือนกันเพชรสุขุมวิทเปิดเกมเดินบู๊ครับปักศอกขวาไป ยอดวิทยาพยายามหาจังหวะไล่แขนอยู่ครับ ดูตรงนี้ดูเหลื่อมๆว่ายอดวิทยาจะดูหนากว่านะครับ แล้วแต่มุมครับนี่ครับมาตรงนี้เพชรสุขุมวิทเดินเข้าหา ต่อยหมัด 1-2 ครับ ปักเข่าขวาปักเข่าซ้ายปักเข่าซ้ายยอดวิทยาตีขึ้น ความถี่ครับ นี่ครับต่อยหมัด 1-2 ครับมุ่งมั่นเหลือเกินครับต่อยท้องครับต่อยท้องดูมีอาการครับนี่ครับ โอ้ยดักศอกซ้ายครับอันตรายเหลือเกินผมมาเสียวแทนครับนี่ครับโอ้ยแทงเข่ากองออกยอกเลยครับ แล้วก็ ไม่มีปัญหาครับเป็นสุขุมวิทบอยบางนาครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับแบบน็อกเอาท์ครับ ราคาเมื่อกี้ราคาเสมอเงินนะครับราคาเมื่อกี้ราคาเสมอเงินนะครับ คือราคาเป็นอย่างนี้ครับผมจะเล่าเรื่องราคาให้ฟังก่อนนะครับผมลืมภาคราคาไปเลย จังหวะที่โดนศอกครับมีแดงโดนศอกครับแล้วก็ราคาเป็นน้ำเงินต่อ 11 ครับ น้ำเงินต่อ 11 น้ำเงินต่อ 8-1 ครับหลังจากนั้นก็เสมอเงินครับพอเสมอเงินก็น็อกเลยครับเพื่อนๆครับ โหจบเร็วครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์ให้ด้วยครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันสำหรับใครที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันรักมวยชอบมวยเราคือเพื่อนเราคือพวกเดียวกันครับ